ใช้จริงมาแล้ว 1 ปี ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมกันแดด Loreal ฝาทองแถบแดงถึงขายดีมาก ผู้ชายคนไหนไม่เคยทากันแดด ลองตัวนี้เลยโคตรดี line product กันแดดของ Loreal เนี่ยเขามีหลายฟังก์ชันหลายสีหลายสูตร แต่ตัวนี้จำง่ายๆก็คือเป็นฝาทองแถบแดง ชื่อเต็มก็คือ Loreal UV Defender Invisible Resist Daily Sunscreen SPF 50 PA 4บวกกัน UVA UVB ได้หมด ผมเป็นผู้ชายไม่แต่งหน้าทามอยเจอไรเซอร์และทากันแดด ตัวนี้มันจบเลย เนื้อกันแดดบางเบาทาแล้วหน้าไม่มันไม่วอกเนี่ยทาให้ดูเห็นไหมไม่ทิ้งคราบขาวเลย สมกับชื่อ Invisible Resist แถมใครเหงื่อเยอะเล่นกีฬาตัวนี้ก็กันน้ำกันเหงื่อเห็นยังว่ามันเหมาะกับผู้ชายอย่างเราจริงๆ แล้วประสิทธิภาพกันแดดที่เคลมเยอะแยะว่าเป็น SPF 50บวก PA อะไรต่างๆ ใช่ปะผม test จริงมาแล้ว ไปทะเลมาตากแดดทั้งวัน ผมทากันแดดซ้ำทุก 3 ชั่วโมง สรุปหน้าไม่ดำทุกคน แล้วเรื่องสุดท้ายที่ทำให้ผมรักตัวนี้ไม่เปลี่ยนใจไปใช้ตัวอื่น คือราคามันโคตรดี อย่างที่เคยบอกไปหลาย ๆ คลิปว่ากันแดดเราต้องทาให้ถึงใช่ไหมต้องทาให้เยอะพอประมาณ 2 ข้อนิ้ว ด้วยราคามันน่ารักทาไปเลยไม่ต้องประหยัดเหมือนที่ผมบอกว่าถ้ายังไม่เจอกันแดดที่ดีกว่านี้ ผมจะไม่เปลี่ยนใจไปใช้ตัวอื่นอีกอย่างแบรนด์ดัง ๆ แบบนี้ระวังของปลอมนะ สนใจสินค้าแท้จาก Official กดที่ตะกร้าหรือลิงก์ในเมนต์ได้เลย